Logo Maker Mobi App 101 สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมภัยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ Logo Maker นะครับบนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะฮะสอนวิดีโอมากมายเลยนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Play Store เลยนะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับคำว่า Logo Maker ตามนี้เลยนะครับ ไอคอนจะเป็นรูปเหมือนมือนะครับนะ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ จากนั้นกดเปิดได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างโปรแกรมนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะมีพวกโลโก้นะครับ เราสามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ ปรับแต่งได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ ปุ่มด้านบนก็จะมี Create นะครับ My Edit แล้วก็ My Save นั่นเองนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ สีม่วง Create นะครับ จากด้านซ้ายมือบนนั่นเอง กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เราอนุญาตนะครับ กดเอาไปเลยนะครับ กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีโฆษณาแบบนี้ให้เรากดปิดนะครับ ด้านล่างสุด จากนั้นจะเข้าสู่หน้าต่างของการปรับแต่ง background นะครับ เราสามารถเลือก background ได้ หรือจะใช้แกลเลอรี่นะครับ จากด้านบนหรือ Camera หรือจากใช้ Color ก็ได้นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับ ผมจะเอาง่ายๆ สบายๆ ก็คือจะใช้พื้นหลังนะครับ ที่เขาให้มานะจ๊ะ ก็เลือกสักรูปหนึ่งนะครับ ตามชอบเลย โอเค เอารูปนี้แล้วกันนะฮะ ก็กดเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับ Edit Background แบบนี้นั่นเองนะฮะ เราสามารถปรับเลื่อนขนาดก็ได้นะครับ หมุนก็ได้นะครับ หรือปรับนะครับ เอานะครับว่าจะเอาประมาณนะครับ ซูมเข้าซูมออกก็ได้นะจ๊ะ โอเค ถ้าถูกใจแล้วนะครับ กดขวามือบนสุดที่เป็นติ๊กถูกนั่นเอง กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาอีกแล้วนะครับ กดปิดไปนะฮะ โอเค ก็จะมาสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ด้านบนสุดของจอนะครับ ก็จะมีพวก Return แบบนี้นะครับ เราสามารถ Return ได้ มี Layer นะครับ สามารถดูได้นะครับว่าเราปรับแต่งอะไรนั่นเอง โอเค ด้านล่างนะครับ Text นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ข้อความนะครับ ก็ใส่พิมพ์เข้าไปนะครับ ดูคลิปนะครับดูคลิปนี้จบครับ แล้วรวยนะ ตามนี้ครับแล้วก็กด add ไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีข้อความนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วรวยนะฮะ นะจ๊ะ ตรงนี้นะครับเราสามารถ edit ได้นะครับปรับสีได้นะฮะเนี่ยเลือกสีได้นะครับ นะครับสีรวยๆก็สีทองๆหน่อยฮะเต็มจอหน่อยนะ ปรับฟอนต์ได้นะครับก็นะครับเลือกฟอนต์ได้นะจ๊ะ ถ้าเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับก็จะสามารถตรงนะครับ ที่เขาโชว์ไว้นะฮะถ้าเป็นภาษาไทยก็ทำใจหน่อยครับนะ โอเคก็ตามนี้นะครับปรับได้ครับว่าจะเป็นตัวหนาตัวเอียงตัวบางนะครับประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สามารถ ปรับตำแหน่งข้อความได้นะครับว่าตรงไหมไม่ตรงตรงกลางชิดซ้ายชิดขวานะครับโอเคถ้าถูกใจแล้วนะครับก็ กดนะครับที่บริเวณด้านในของรูปภาพนะครับมันก็จะรีเซ็ต การแต่งค่านะครับปรับแต่งของข้อความออกนั่นเองนะฮะ นี่ครับถ้ากดเข้าไปก็สามารถเข้าไป edit ได้นะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใส่สติกเกอร์นะครับกดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับเราสามารถเลือกสติกเกอร์เข้าไปได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ นะฮะ เลือกได้เลยนะครับเนี่ยโอ้สวยอะนะฮะ เนี่ยครับ นะครับขยายได้นะ เนี่ยขยายนะครับ เนี่ยขยายเนี่ยนะจ๊ะ เนี่ยครับ เนี่ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันเล็กไปใหญ่ไปก็ประมาณนี้เลยนะฮะ สามารถหมุนได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะ โอเค นะครับ เราสามารถเพิ่มข้อความได้ตลอดเวลานะฮะ นี่ครับ ถ้ามันไม่ถูกใจก็นะปรับข้อความให้เล็กลงก็ได้นะเนี่ยต้องใช้ นะครับฝีมือนิดนึงนะครับกับความ ใจเย็นนะฮะ ประมาณนี้เลย นะจ๊ะ โอเค คร่าวๆนะครับต่อมานะฮะอุ้ย นี่ครับพอเราปรับขอบเยอะไปนะครับมันก็จะทำให้เรา กดเลือกขอบได้ยากนั่นเองนะฮะ โอเคต่อมานะครับ background นะครับเราสามารถ เปลี่ยน background ได้ตลอดเวลานะครับถ้าเราเลือก background ตอนแรกแล้วไม่ถูกใจนะนี่ครับเราสามารถเลือกได้เต็มที่เลยนะฮะ นะครับจะเป็นสีนี้ก็ได้นะครับกดถูกใจไปนะครับ background นะครับปิดโฆษณาไปนะ background ก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามนี้เลยนะฮะ เป็นไง นะครับดูดีนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ โอเค ต่อมานะครับเอฟเฟกนะ กดเข้าไปนะโอ้ยลั่นลั่นลั่นเอฟเฟกนะครับ มีเอฟเฟกมากมายเลยนะครับเราสามารถใส่เอฟเฟกได้นะจ๊ะนี่ครับ เพียบเลยนะ ปรับความจางความเบาของเอฟเฟกก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะ นี่ครับเราสามารถทำโลโก้ของเราครับโอ้โหสวยงามอลังการนะครับไว้ใส่ใน หน้าช่องก็ได้ในเพจก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับตามจินตนาการของเราเลยนะครับนะครับสวยงามอลังการนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับมีแค่นี้เองครับเมนูนะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการเซฟนะครับ ก็อยู่ทางขวามือด้านล่างแต่ถ้าเราจะดู layer นะครับให้กดขวามือด้านบนนะครับสามารถดู layer ได้นะครับว่า เนี่ยเราสามารถเลือก layer นะครับว่าเอาตรงไหนขึ้นมานะครับได้เลยนะครับ สำหรับถ้าเรา จะกดเลือกนะครับนะครับปรับข้อความถ้าข้อความมันดันอยู่ layer ด้านล่างนะครับเราก็ กดเลือกตรงนี้ได้นะครับเนี่ย นะครับปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปนะจ๊ะ นะครับลองเล่นบ่อยๆก็จะดูนะครับ ทำให้เรา ไวขึ้นนะจ๊ะโอเคเสร็จแล้วนะครับเซฟเลยนะ กดนะครับ ขวามือด้านล่างนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง pop-up แบบนี้นะครับเราสามารถ เซฟเป็นแบบ JPG ก็ได้นะครับหรือเป็นแบบ PNG ก็ได้นะครับถ้าเป็น PNG มันก็จะตัด background ออกนะครับก็ลองดูนะครับ ถ้ากดเข้าไปนะครับรอแป๊บหนึ่งนะ ก็ไปดูได้นะครับ นะก็ปิดโฆษณาไปนะจ๊ะ นะฮะ กด later ไปครับ นะครับถ้ากด PNG ไปนะครับมันก็จะตัด background ออกนั่นเองนะแต่ถ้า เราเซฟนะครับเป็นแบบ JPG ล่ะJPG นะครับมันก็จะมี background ให้เรานั่นเองนะจ๊ะ โอ้ยกดปิดโฆษณาไปครับ <laughs> เนี่ย ตามนี้เลยนะครับมาดูที่แกลเลอรี่กันดีกว่านะครับเพื่อความมั่นใจนะ จ๊ะนี่ครับ แบบ ตัด background ออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าใส่ background ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ